สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ค่ะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกเราจะเป็นการทำนายสำหรับคนที่โสดนะคะ หรือคนที่มีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่สองนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ มีคนที่คบที่คุยตกลงเป็นแฟนกันแล้ว สถานะความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงที่สามค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู เริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร คุณได้ไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยห้าถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยมาด้วยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ สำหรับคนโสดหรือว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่า มีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะเลยนะคะ ทีเนี้ยในจำนวนของคนที่เข้ามาเนี่ย มาคุยกับคุณเนี่ยค่ะ ก็มีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ยังไงเนี่ยให้ชาวธนูนะลองพิจารณาค่อยๆคุยดูนะคะ แต่เหมือนว่าคุณนะคะ จะไม่อยาก ไม่อยากคบกับใครนะ เหมือนคุณเพิ่งอกหักผิดหวังมาหรือว่า คุณ เหมือนเจ็บมาสักพักแล้วแหละ แต่คุณก็ยังไม่ลืมอดีตนะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากจะสนใจ แล้วเหมือนว่าคุณจะต้องแบบ ถ้าคนที่เหมือนมีคนที่คุยอยู่นะคะ เหมือนช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีโอกาสมีปากเสียงกันด้วยนะคะ มีบางเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ ทำให้คุณนะคะ ต้องทะเลาะกัน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ว่าเรื่องอะไรนะคะ เหมือนคุณไปรู้อะไรมาค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ว่าเอ่อ เขาทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันช็อกนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีปากเสียงกัน ให้ระวังคำพูดนะคะ เพราะว่า บางครั้งนะคะ เรา เราเพิ่งจะคุยกันน่ะ แล้วคือมันยังไม่ได้มีสถานะที่จะเป็นแฟนกัน ถ้าคุณรู้มาคุณก็แค่ถอยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาทะเลาะกับเขานะ มันจะทำให้คุณเสียสุขภาพจิตเปล่าๆอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำก็ตรงกันเลยเนาะ คุณได้ไพ่ อัศวินนะคะ ถือเหรียญ เห็นไหมคะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยก็ยังไม่ได้ก้าวไปไหนนะคะ บรรยากาศแบบนี้คุณต้องนิ่งนะคะ คุณต้องนิ่งให้มากๆนะคะ ไม่ต้องไปเหมือนว่าเข้าไปอยู่ในเกม ไม่ต้องไปทะเลาะนะคะ คุณก็แค่นิ่ง อยู่นิ่งๆ แล้วก็ดูนะคะ แล้วคุณก็ค่อยๆเลือกนะคะ ถ้ามันยังไม่ใช่ คุณก็คุณก็ยังไม่ต้องคบแค่นั้นเองอะนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนโสด คุณยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ ที่คุณมีโอกาสที่จะเลือก อย่างน้อยคุณก็ได้รู้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจคบนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่มีคนที่คบแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่สิบเหรียญค่ะ หกถ้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ เดือนนี้นะคะ คุณกับคู่ของคุณนะคะ น่าจะมีโอกาสไปพบปะครอบครัวนะคะ ของแต่ละฝ่าย หรือว่าค่อนข้างที่จะ ทำอะไรที่มีบรรยากาศของความเป็นครอบครัวค่ะ อาจจะไปซื้อของเข้าบ้านด้วยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่คนเก่าๆ เพื่อนเก่า มิตรภาพเก่าๆนะคะ จะกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะ สำหรับชาวราศีธนูค่ะ บางเรื่องบางอย่างนะคะ เข้ามาแบบ รวดเร็วนะคะ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอนะคะ เจอเพื่อนเก่า เจอคนที่รู้จักเก่าๆเนี่ยค่ะ เข้ามาแบบที่คุณ เออ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้คาดคิดนะคะ ค่ะ แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ คุณได้ไพ่เก้าดาบนะคะ เหมือนบางท่านนะคะ เอ่อ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ ที่ทำให้คุณไม่ทันตั้งตัว ทำให้คุณกลุ้มใจนะคะ ชาวราศีธนูไม่ต้องกลุ้มใจนะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบไม่สบายใจนะคะ ก็คือ เอ่อ ปรึกษาคู่ของคุณแฟนของคุณได้นะคะ หรือว่า เอ่อ อาจจะมีคนที่เข้ามานะคะ เป็น เหมือนบรรยากาศเก่าๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณก็ แค่แบบ เอ่อ พูดคุยนะคะ หรือว่า เอ่อ ทำบรรยากาศเก่าๆเนี่ยให้มีความสุขนะคะ คุณไม่ต้องเอาอะไรมากุ้มใจนะคะ เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ สำหรับคนที่มี มีแฟนนะคะ มีคนที่คบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไร คุณได้ไพ่ เก้าเหรียญค่ะ ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ ราชาถือเหรียญค่ะ เดือนนี้เกี่ยวข้องกับไพ่เหรียญหมดเลยนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีบุคคลเข้ามาด้วยนะคะ มีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็คนที่เป็นคนหนุ่มนะคะสำหรับชาวธาตุดินที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ บรรยากาศในครอบครัวของคุณนะคะ ชาวธาตุดินเขาก็จะเป็นคนที่นิ่งๆหน่อยนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ ไม่ ไม่ได้มีปัญหากันนะคะ เพียงแต่ว่าบรรยากาศอาจจะไม่หวานชื่น เหมือนเราอาจบางคนก็คือแต่งงานกันนานแล้วอยู่กันมานานแล้วนะคะ อาจจะไม่สวีทกันเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเดือนเนี้ยคุณจะอยากทำอะไรคนเดียวอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ ไม่ค่อยที่จะเอาเวลาไปใช้กับคู่ของคุณมากนักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ ตรงกันเลยนะคะ เหมือนเดือนนี้คุณทำอะไรคนเดียวมากเกินไป ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ ให้เวลากับครอบครัวนะคะ เอาใจใส่กับครอบครัวมากกว่านี้อีกหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณแบบ ชินนะคะ หรือว่าเดือนนี้อาจจะเบื่อเบื่อก็เลย ค่อนข้างที่จะ เหมือนปลีกตัวออกมานะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาใจใส่คู่นะคะ ให้เอาใจใส่กันนะคะ ให้ใช้บรรยากาศความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศ ของเดือนมกราคมของคุณนะคะ ดูสดชื่นขึ้นนะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ